ปีคำคุณศัพท์ซ2025 ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ที่ทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนรวมไปถึงสายตาของมหาอำนาจโลก ต่างพากันหันมาจับตามองไปยังประเทศลาวประเทศเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าไร้ซึ่งบทบาทสำคัญด้านการทหาร ถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่มีทรัพยากรจำกัดและแทบไม่เคยถูกคาดหวังว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในสมรภูมิยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาคหรือระดับโลกได้เลยทว่าในปีนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตรลาวได้ลุกขึ้นมาเปิดเผยสิ่งที่โลกไม่เคยคาดคิดมาก่อน สิ่งที่พวกเขาเก็บซ่อนมาอย่างยาวนานในเงามืดนั่นคือเทคโนโลยีทางทหารลับสุดยอดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนต่อสายตาประชาคมโลก การเปิดเผยครั้งนี้ทำให้โลกต้องหันกลับมามองประเทศเล็กๆที่ถูกมองข้ามอย่างลาวด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงหัวใจของการเปลี่ยนแปลงนี้คือโครงการลับระดับชาติที่มีชื่อรหัสว่าหลานสร้างววงเล็บเปิดแลนสร้างววงเล็บปิดซึ่งถูกพัฒนาขึ้นอย่างเงียบนานๆนับ10 ปีภายใต้การปิดลับที่แน่นหนาจนแม้แต่หน่วยข่าวกรองชั้นนำก็แทบไม่ได้กลิ่นอายของสิ่งที่เกิดขึ้นการเปิดตัวโครงการนี้ไม่เพียงสร้างความตกตะลึงแก่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงมหาอำนาจโลก เพราะมันหมายความว่าประเทศที่เคยถูกจัดอันดับว่าเป็นเพียงผู้ตามได้ก้าวข้ามเส้นแบ่งกลายเป็นผู้ท้าทายที่พร้อมเขย่าความมั่นคงของทั้งภูมิภาคสิ่งที่ทำให้โครงการหลานสร้างวอยิ่งน่าขนลุกคือการสนับสนุนจากพันธมิตรลับนอกภูมิภาคซึ่งจนถึงวันนี้ยังคงเป็นปริศนาว่าเป็นชาติใดกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง นักวิเคราะห์บางคนคาดว่าอาจเป็นหนึ่งในมหาอำนาจตะวันออกบ้างก็เชื่อว่าอาจเป็นกลุ่มทุนอาวุธนานาชาติที่หวังใช้ลาวเป็นสนามทดลอง แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไรสิ่งที่ชัดเจนคือการสนับสนุนไม่ได้มาเพียงในรูปแบบเงินทุนหรืออาวุธ หากแต่รวมไปถึงองค์ความรู้เชิงลึกด้านวิศวกรรมการออกแบบระบบปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีดิจิทัลที่ก้าวล้ำระดับโลกทำให้การพัฒนาของลาวก้าวกระโดดราวกับก้าวข้ามหลายทศวรรษในเวลาเพียงไม่กี่ปีจุดศูนย์กลางของโครงการนี้คือการเปิดตัวระบบโดรนโจมตีอัจฉริยะ และเวิร์กสลบ9อากาศยานไร้คนขับที่ถูกออกแบบมาให้มีสมรรถนะเหนือกว่าทุกระบบที่เคยปรากฏในภูมิภาค โดยพิสัยบินไกลกว่า 1,200 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลเกินกว่าที่กองทัพลาวจะเคยมีศักยภาพถึงในอดีต แอร์เวิร์กสลบ9ไม่ได้เป็นเพียงโดรนธรรมดาหากแต่เป็นเครื่องจักรสงครามที่ผสมผสานทั้งเทคโนโลยีการหลบหลีกเรดาร์ด้วยอัลกอริทึมการเรียนรู้เชิงลึกวงเล็บเปิด Deep Learning วงเล็บปิดระบบสื่อสารเข้ารหัสความถี่ต่ำที่แทบไม่สามารถถูกแฮกหรือดักฟังได้และที่สำคัญที่สุดคือการใช้ แค่แบบปรับตัวภาคสนามที่ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายหลายจุดพร้อมพร้อมกันได้อย่างแม่นยำราวกับฝูงนักล่าที่เชื่อมโยงกันด้วยสมองเดียว รายงานลับจำนวนหนึ่งยังเผยว่า Airworks -9 สามารถประเมินสถานการณ์รบแบบเรียลไทม์ปรับเส้นทางการโจมตีเพื่อลดความเสี่ยงได้ด้วยตนเอง โดยแทบไม่ต้องอาศัยคำสั่งจากมนุษย์ โดยตรงเทคโนโลยีนี้ถือเป็นการพลิกเกม เพราะมันหมายความว่าในสนามรบจริง โดรนเหล่านี้สามารถตัดสินใจได้เองรวดเร็ว และแม่นยำยิ่งกว่ามนุษย์การพัฒนาของ Airworks -9 ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพัง แต่เป็นผลจากการทำงานร่วมกันระหว่างทีมวิศวกรชาวลาว และพันธมิตรลับนอกอาเซียน พวกเขาได้ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบไฟฟ้ารุ่นล่าสุดที่เงียบกริบราวกับเงาในท้องฟ้ายากต่อการตรวจจับด้วยทั้งสายตาและเรดาร์ ความสามารถนี้เพียงอย่างเดียวก็ทำให้ Airworks -9 ถูกจัดให้อยู่ในชั้นเดียวกับอากาศยานล่องหนของมหาอำนาจโลกไม่เพียงเท่านั้น กองทัพลาวยังทำให้โลกตกตะลึงอีกครั้งด้วยการเปิดเผยระบบป้องกันภัยทางอากาศ11 เรดาร์ความถี่ผันแปรต่อเนื่องที่สามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุดได้ แม้กระทั่งแนว-35 ที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตกภาคภูมิใจเพ-11 ได้รับการทดสอบจริงในพื้นที่ลับกลางภูเขาตอนเหนือของประเทศ และพิสูจน์แล้วว่าสามารถควบคุมการยิงของจรวดต่อสู้อากาศแสงขุนเขา-2ได้อย่างแม่นยำจรวดรุ่นนี้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อให้เหมาะสมกับภูมิประเทศภูเขาของลาว มีพิสัยยิงไกลถึง 80 กิโลเมตร และอานุภาพเพียงพอที่จะเจาะทะลุเกราะป้องกันของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ได้อย่างน่าหวาดหวั่นในด้านสงครามไซเบอร์ลาวได้เปิดตัวระบบและคิริลักษ์ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันการโจมตีไซเบอร์ได้แบบเรียลไทม์มันสามารถตรวจจับวิเคราะห์และโต้ตอบกลับไปยังผู้รุกรานได้ในทันทีจุดแข็งที่ทำให้โลกต้องจับตามองคือความสามารถในการดักจับสัญญาณและข้อมูลจากโดรนต่างชาติที่ลุกล้ำน่านฟ้าทำให้ลาวไม่เพียงป้องกันตัวเองแต่ยังสามารถได้เปรียบเชิงข้อมูลเหนือฝ่ายตรงข้ามภาพถ่ายดาวเทียมยังเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจ ลาวได้สร้างฐานทัพลับขนาดใหญ่ในแขวงเชียงขวางภายในประกอบด้วยโรงเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ยุคใหม่ รวมถึงฐานยิงจรวดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในภูมิภาคงบประมาณด้านวิจัยและพัฒนาทางทหารของลาวพุ่งสูงขึ้นกว่า 300% ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปีซึ่งเป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงความทะเยอทะยานอันมหาศาลมีรายงานที่ยังไม่ถูกยืนยันว่า ลาวได้ทดลองสร้างเครื่องบินไร้คนขับความเร็วเหนือเสียงโดยใช้วัสดุผสมกราฟีนที่ทั้งเบาและทนต่อความร้อนได้สูง หากการพัฒนานี้สำเร็จมันจะกลายเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การบินทางทหารของอาเซียน และอาจทำให้ลาวก้าวขึ้นไปทัดเทียมกับมหาอำนาจทางการทหารในระดับโลกไม่เพียงเท่านั้นลาวยังเริ่มผสานแร่เข้ากับการวิเคราะห์แผนการรบโดยอ้างอิงแนวคิดจากกลยุทธ์หมากรุกโบราณที่เน้นการคาดการณ์ล่วงหน้านอกจากนี้ยังได้เปิดตัวยุทโธปกรณ์ใหม่อย่างเกราะพลังงานพลาสมาสำหรับยานเกราะเบาที่สามารถบิดเบนพลังงานจากการยิงตรงให้ออกด้านข้างทำให้ต้านทานกระสุนเจาะเกราะได้เกือบสมบูรณ์แบบอาวุธล้ำสมัยอื่นนที่ถูกเปิดเผยได้แก่ เรนกันแม่เหล็กไฟฟ้าที่ยิงกระสุนได้ไกลถึง 200 กิโลเมตรภายในไม่กี่วินาทีระบบตรวจจับเสียงความถี่ต่ำที่ครอบคลุมพื้นที่รัศมี 100 กิโลเมตรเหมาะกับภูมิประเทศภูเขาและป่าทึบรวมถึงหุ่นยนต์ลาดตระเวนขนาดเล็กที่สามารถปีนป่ายต้นไม้ ตรวจจับกลิ่นและส่งข้อมูลเข้ารหัสกลับสู่ฐานบัญชาการการเปิดเผยเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต่างตื่นตระหนก เพราะมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ลาวไม่ได้เป็นเพียงผู้ป้องกันอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นประเทศที่พร้อมรุกและพร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลักในสมดุลอำนาจของภูมิภาคทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของศูนย์ยุทธศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติวงเล็บเปิด NSTC วงเล็บปิดองค์กรใหม่ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อรวมศูนย์ความรู้ของนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารลาวยังลงนามความร่วมมือกับสถาบันวิจัยจากตะวันออกกลางและเอเชียตะวันออก ขณะเดียวกันก็เริ่มโครงการพัฒนาเทคโนโลยีการพรางตัวด้วยแสงหักเหสำหรับรถถังหากโครงการนี้สำเร็จ ยานเกราะของเราอาจสามารถล่องหนจากการตรวจจับด้วยสายตาได้อย่างแท้จริงพัฒนาการทั้งหมดสะท้อนชัดเจนว่า ลาวไม่ได้อยู่ในเงามืดอีกต่อไปปี 2025 จึงถูกจารึกไว้ว่าเป็นปีที่ลาวก้าวขึ้นมาประกาศตนเป็นพลังใหม่แห่งอาเซียน และอาจกลายเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีทาง